สำหรับโรงภาพยนตร์ที่ สิบห้า นะคะท่านขึ้นบันไดเลื่อนไปอีกสองชั้นค่ะโรงจะอยู่บริเวณชั้น
วันนี้โยโย่พามาดูหนังด้วย
เจ็ดนะคะ
นี่โยโย่
และสำหรับโรงภาพยนตร์ที่ เก้า ค่ะ ขึ้นไปอีกหนึ่งชั้นนะคะ อยู่บริเวณชั้น หก ค่ะ
วันนี้เราจะดูหนังเรื่องอะไรคะโยโย่
และท่านใดนะคะที่อยากเพิ่มอรรถรสมากขึ้นในการชมภาพยนตร์ค่ะ
ดูหนังเรื่องอะไรตอบหน่อย
เรียนแนะนำนะคะสำหรับเครื่องดื่มป๊อป
โรโบคอป
โรโบคอป
คอร์น snack ขบเคี้ยวต่างๆที่แผนก concession ได้เลยนะคะ
และโยโย่ก็จะพาเล่น
เรียนแนะนำสำหรับรสชาติป๊อปคอร์นรสชาติสตรอเบอรี่นะคะจะจัดจำหน่ายเฉพาะเดือนนี้เดือนเดียวเพื่อต้อนรับกับเทศกาลของ
เล่นอันนี้ เล่นไอซ์สเกตด้วย แล้วโยโย่ก็จะพาเล่น
วันวาเลนไทน์นะคะ
โบลิ่งด้วย
ท่านใดที่มาชมภาพยนตร์กันหลาย ๆ ท่านค่ะ เรียนนำสำหรับชุดป๊อปคอร์นถัง IMAX size นะคะอิ่มจุใจกันเลยทีเดียวค่ะ
โยโย่แอบไปดูชะนีคนสวยมา โยโย่ก็เลยลงทุนซื้ออันนี้
หรือว่าจะเป็นชุด bucket ของ RoboCop ก็ได้นะคะมาชมภาพยนตร์เรื่อง
ใช่ จะได้คุยกันนาน
นั่นเห็นไหมโยโย่เป็นคนเจ้าชู้
RoboCop ซื้อเป็น bucket นะคะ เป็นเครื่องดื่มป๊อปคอร์นและก็แก้วน้ำใหญ่สุดหรูจากภาพยนตร์ค่ะ
Gam yui เสียใจ
เพียงชุดละสอง รสชาติของป๊อปคอร์นนะคะสามารถเลือกได้ถึงสองรสชาติค่ะ
วาเลนไทน์ปีนี้โยโย่ให้อะไร Gam yui หรือยัง
ท่านใดที่สนใจนะคะ
ๆให้สองดอก
เรียนเชิญได้เลย
อันนี้เอาลงเฟซบุ๊กนะ
แผนก concession ของเรานะคะ
นั่นแหละ
จะมีบริการถึง สาม จุดด้วยกันค่ะ concession ชั้นสี่ concession ชั้น
ให้ดอกไม้นะสองดอกอะ่ะ
หก concession ชั้น เจ็ด ค่ะ
ไม่ลง
ไป ไปแล้วนะ
ถึงเวลาแล้วไป เธอต้องไปแลกอันนี้ก่อน
และท่านใดนะคะที่เป็นสาวกนะคะชื่นชอบในการเล่นอินเทอร์เน็ตนะคะเรียนแนะนำนะคะให้ท่านเข้าไปดาวน์โหลดแอปของ Nature